ประโยชน์ของการฝึกเด็กๆให้ตั้งใจละบาปตั้งแต่ต้นนะครับ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นในจิตวิญญาณของพวกเขาก็คือการปลูกต้นศีลธรรม ต้นคุณธรรม ต้นจริยธรรม และค่านิยมที่ดีที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตนะครับ จะสร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดเวลา จะสร้างนิสัยการเติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับ เด็กๆเหล่านี้ครับ เขาจะเติบโตในทางของความดีได้อย่างชาญฉลาด ภายใต้เงื่อนไขคือการไม่ทำบาปนะครับ การแข่งขันใดๆในโลกนี้ก็ตามนะครับ เด็กที่ขาดศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม หรือค่านิยม เรื่องของการละบาปนะครับ เขาอาจจะแข่งขันด้วยการผิดศีล ผิดคุณธรรมได้ แต่เด็กๆที่ได้รับการปลูกฝังอย่างดีแล้วนะครับ เขาจะเติบโตภายใต้เงื่อนไขของการไม่ทำบาปใดๆทั้งสิ้น แต่ก็ยิ่งใหญ่มั่นคงและประสบความสำเร็จได้จริงๆจังๆนะครับ เด็กๆพวกนี้มีพฤติกรรมการลดละเลี่ยงบาปเป็นอัตโนมัติของจิตใจของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้ความสำนึกรับผิดชอบในจิตใจของเขานะครับ เขาจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมโลกได้นะครับ อย่างมีคุณภาพนะครับ เขาจะมีความรู้สึกถึงความมั่นคงทางจิตใจ เขาจะมีความรู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับ รู้สึกถึงความปลอดภัย แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ การที่เราสอนเด็กให้ตั้งใจละบาป จนเป็นอัตโนมัติ จนเป็นค่านิยมในจิตใจพื้นฐานของเขาแล้วนะครับ เด็กเหล่านี้ครับ จะเป็นคนที่ถูกฝึกให้มองโลกในแง่ดีโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากระทบในชีวิตของเขาอะครับ จะไม่สามารถทำให้เขาทุกข์ใจได้เลย เขาจะเป็นคนที่มีความสุขเสมอ เขาจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเหล่านี้ก็จะมีความสุขและเป็นประโยชน์นะครับ การสร้างลูกให้เป็นคนเก่งคนดีที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ เป็นบุญใหญ่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ครับ และเป็นบุญใหญ่ของแผ่นดิน ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ไปด้วย สาธุครับ